ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตการทำ LoadBalance บน OPNsense ซึ่งรันบนตัว Proxmox อีกทีหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูการสาธิตนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะ ผมมีคอร์สเรียนออนไลน์จำหน่ายนะครับ แล้วก็ ผมรับบริการ support นะครับ แล้วก็ผมมีบริการ VPN นะ ถ้าท่านใดสนใจก็ไปดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอบน YouTube นี้ได้เลยนะครับ ผม เขียนรายละเอียดเอาไว้ข้างล่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องติดตั้งนะครับทำ LoadBalance บน OPNsense ติดตั้ง OPN บนตัว Proxmox ก่อนนะ แล้วตัว Proxmox เนี่ยมันจะมีการ์ดอยู่ 3 ใบนะครับก็คือ WAN 1 แล้วก็ WAN 2 นะ เพราะว่าจะทำ LoadBalance แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ LAN นะครับ มันก็จะมีการ์ด 3 ใบนะ ทีนี้อันนี้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผม access ผ่าน ตัว LAN ขา LAN อยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องไป assign ไอ้ตัว WAN 1 กับ WAN 2 ไปที่ interface นะครับ แล้วก็ assign นะ LAN 1 กับ LAN 2 ต้องเพิ่มเอาไว้แล้วนะครับ บน Proxmox เนี่ยเพิ่มไว้แล้วนะ WAN 1 WAN 2 พอเพิ่มไว้เราไป Interface Assignment นะ ก็จะเห็น device มันเพิ่มขึ้นมา VTnet 1 VTnet 2 นะครับ เดี๋ยวตัว WAN 1 ผมจะให้เป็น VTnet 1 add เข้าไปนะครับ ตัว LAN 2 เป็น VTnet 2 นะครับ เป็น WAN 2 add เข้าไป อันนี้ให้เราเซฟก่อนนะครับ เราเพิ่มเข้ามาทั้ง2 WAN ละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตั้ง IP address นะครับ คลิกเข้าไปที่นี่นะครับ แล้วก็ติ๊ก enable แล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าบางครั้งถ้ามันไม่ล็อกมันจะถูก remove ไป IP address ผมตั้งเป็น static นะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งเป็น .100 นะครับ .100 .100 .10 นะ WAN 2 ผมจะตั้งเป็น .200.10 นะครับ /24 แล้วก็เซฟนะครับ apply ส่วน WAN 2คลิกเข้าไปตรงนี้ คลิกเข้าไปตรงนี้ enable ติ๊กล็อก WAN 2 ผมจะให้เป็น ตรงนี้เป็น static นะ .200.10 นะครับ จะสังเกตว่าทั้ง WAN 1 WAN 2เลยเรายังไม่ได้ใส่ gateway นะ เมื่อเรายังไม่ได้ใส่ gateway มันจะวิ่งออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปที่ System Gateway นะไปตรงนี้เดี๋ยวไปสร้าง gateway ของ ทั้ง WAN 1 และ WAN 2 อันนี้ เดี๋ยวผมคลิกเครื่องหมายบวกนะครับ ผมตั้งชื่อว่า WAN 1 Gateway WAN 1 Gateway ผมให้เป็น .100.1 นะครับ เพราะว่า WAN 1 เป็น .100.x WAN 2 เป็น .200.x นะครับ Interface เป็น WAN 1อ๋อใส่ผิด ตอนนี้ .100.1 นะครับ ติ๊กตรงนี้ด้วย upstream gateway นะ monitor เดี๋ยว เรายังไม่เซตแล้วกันนะครับ จากนั้นก็ให้ save นะ นี้เราได้ WAN 1แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราไป WAN 2ไปโคลนเลย ก่อน apply นะผมไปโคลนทำ WAN 2เลือก WAN 2นะครับ ตรงนี้ตั้งเป็น WAN 2 gateway ตรงนี้ก็เป็น .200.1 นะครับ แล้วก็ save ได้ทั้ง WAN 1 และ WAN 2หลังจากนั้นให้ apply ขอตรวจดูความเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งก่อนครับ อันนี้ WAN 1โอเค ส่วน WAN 2ต้องเลือกผิดนะครับ interface เป็น WAN 2นะตรงนี้ เดี๋ยวกันนะ ตรงนี้เป็น WAN 2อ๋อ WAN 2โอเค อันนี้เป็น WAN 1ขอดูหน่อย โอเค นะครับ Apply ทีนี้ผมมาดู Firewall Rule ก่อนนะครับ Firewall Rule ขอดู LAN อันนี้ LAN นี่เป็นค่า default อยู่แล้วนะครับ แล้วไป WAN 1 WAN 1ผมจะเปิดให้หมดเลยนะ ผมจะเปิดให้หมดเลยนะ จริงๆไม่ควรเปิดให้หมดนะครับ นี่ผมมาสาธิตถ้าระบบจริงเราก็จะต้องบล็อกเฉพาะ service ที่เราใช้งาน WAN 2ผมก็ เปิดให้หมดเลยนะครับ เมื่อกี้เราลืมทำอะไรไป เราไปสร้าง gateway แล้วนะครับ เราต้อง ไปที่ interface แล้วเราไปใส่ gateway ด้วยนะ WAN 1ตรงนี้ ตรงนี้ gateway เป็น WAN 1ครับ ส่วน WAN 2ครับ ตรง gateway ตรงนี้เป็น WAN 2ครับ โอเค เราได้เรียบร้อยแล้วนะ เราได้ interface มาหมดแล้วนะครับ ทั้ง WAN 1 WAN 2 LAN นะ อันนี้ gateway เห็นไหม gateway มันขึ้นมาละ Interface static เดี๋ยวขอ add เข้าไปก่อนมี interface นะ ไม่เป็นไร โอเคทีนี้ จากที่เรา add interface ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่ gateway ตัวนี้ไป config gateway system gateway เรามีทั้งสองตัวเลยนะครับ เรามีทั้งสองตัว ให้เราจับมัดรวมนะครับ จับมัดรวมกัน เดี๋ยวไปที่กลุ่มนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ LoadBalance เพราะว่าถ้าเส้นหนึ่งเส้นใด down อีกเส้นหนึ่งก็ทำงานได้ทันที ไปที่กลุ่ม คลิกเครื่องหมายบวกผมตั้งว่า LoadBalance นะครับ LoadBalance ตรงนี้นะ ผมกำหนดให้ tier มันเท่ากันนะครับ tier เท่ากัน ตรงนี้เป็นค่า default ก็ไม่ต้องเอานะครับ อันนี้ที่เราสร้างขึ้นมา ผมให้ member down นะครับ ถึงมันจะสลับสายกัน นะนอกนั้นก็ผมตั้ง LoadBalance แล้วก็ save นะครับ apply นะ เห็นไหม ได้ละนะครับ ทีนี้ไอตัว gateway group ตรงนี้มันจะชื่อว่า LoadBalance นะ ทีนี้ให้เราไปตั้ง Firewall rule ของฝั่งขา LAN ของเราเนี่ย ให้เรียกใช้งาน ตัว gateway ตัวนี้นะครับไปที่ rule ไปที่ LAN นะครับไปที่ LAN ใช่ไหมตรงนี้ IPv6 ผมไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวผมลบทิ้งเลย ครับ ทีนี้ผมจะไปเปลี่ยนแก้ไขรูตรงนี้นะครับ คลิกรูปดินสอตรงนี้ ก็ไปแก้ไขเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ Advanced เดี๋ยวโชว์นะโชว์ Advanced ตรงนี้ ให้ไปดูที่ Gateway นะครับ Gateway นี่ตรงนี้ อ๋อ ไม่ต้องกดโชว์มันอยู่ตรงนี้ ให้เราเลือกเป็น LoadBalance นะครับ เนี่ยเห็นไหม LoadBalance จากนั้นก็ให้ save นะครับ Apply Change เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับผมลืมจุดหนึ่งที่สำคัญนะ ไอตัว gateway เนี่ย พอมันมีทั้ง WAN 1 WAN 2เนี่ย พอเวลามันจะสลับเนี่ย มันจะสลับไม่ได้ สมมุติถ้าเราไม่อนุญาต ให้ไอตัว gateway เนี่ยสามารถที่จะสลับได้นะครับ ให้ไปที่ System นะ ตรงนี้สำคัญนะ System นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ General นะครับ ตรงนี้ ตรงด้านล่างสุดนะครับ ตรงด้านล่างสุดเนี่ย มันจะว่า Gateway Switching Allow Default Gateway Switch ให้ติ๊กด้วยนะครับ พอติ๊กแล้วก็ save นะ ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้พอ WAN 1 ไม่ว่าจะ WAN 1 WAN 2 down ขึ้นมาเนี่ย Gateway มันไม่สลับให้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลย นะครับ ก็ไปที่ System Setting General แล้วก็ไปติ๊กข้างล่างนะครับ Gateway Switching นะครับ